สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูโบอีกแล้วนะคะ คุณครู Bbowsth ธรมีทิพย์นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สบายดีกันหรือเปล่าเอ่ย ออกไปไหนมาไหน ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันหรือเปล่าคะ ในวันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูโบก็จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับสระนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาประสมสระกันเหมือนเดิมเลยนะคะเด็กๆ แต่วันนี้ค่ะ เราจะมาประสมสระอะนั่นเองค่ะ เอ๊ะ มีเด็กๆคนไหนรู้จักสระอะบ้างหรือเปล่าคะ เดี๋ยวคุณครูโบจะคอยดูนะคะว่าเด็กๆคนไหนรู้จักสระอะกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการประสมสระอะกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ
การประสมสระอะ ค่ะเด็กๆคะเรามาดูที่คำแรกกันเลยนะคะ คำแรกนี้นะคะ อ่านว่ากะนั่นเองค่ะ เด็กๆฟังคุณครูโบอ่านก่อนหนึ่งรอบนะคะ กอ อะ กะ ทีนี้เด็กๆพูดตามคุณครูโบนะคะ กอ อะ กะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ คำนี้นะคะ อ่านว่ามะนั่นเองค่ะ เด็กๆฟังคุณครูโบอ่านเหมือนเดิมเลยนะคะ มอ อะ มะ ทีนี้เด็กๆพูดตามคุณครูโบนะคะ มอ อะ มะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ข้อต่อไปเลยนะคะ คำนี้นะคะ อ่านว่าทะนั่นเองค่ะ เด็กๆฟังครูโบอ่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ทอ อะ ทะ ทีนี้เด็กๆพูดตามคุณครูโบนะคะ ทอ อะ ทะ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำต่อไปนะคะ คำนี้นะคะ อ่านว่าตะนั่นเองค่ะ ตะนะคะ ตอเต่าก็จะออกเสียงเป็นตอนั่นเองค่ะ เด็กๆฟังครูโบอ่านก่อนนะคะ ตอ อะ ตะ ทีนี้เด็กๆพูดตามคุณครูโบเลยนะคะ ตอ อะ ตะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เอ มีใครรู้จักพยัญชนะไทยตัวนี้บ้างหรือเปล่าคะ พยัญชนะไทยตัวนี้นั่นก็คือ นอหนูนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคำนี้ก็จะอ่านว่า ณ นั่นเองค่ะ นอ อะ นะ ทีนี้เด็กๆพูดตามคุณครูโบนะคะ นอ อะ นะ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำต่อมานะคะ คำนี้นะคะ อ่านว่าระนั่นเองค่ะ รอ อะ ระ เด็กๆพูดตามคุณครูโบนะคะ รอ อะ ระ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำนี้นะคะ มีใครรู้จักคำนี้บ้างเอ่ย คำนี้นะคะ อ่านว่า ชะนั่นเองค่ะ ชอ อะ ชะ เด็กๆพูดตามคุณครูโบนะคะ ชอ อะ ชะ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำต่อมานะคะ คำนี้นะคะ อ่านว่าจะค่ะ จอ อะ จะ เด็กๆพูดตามคุณครูโบนะคะ จอ อะ จะ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำต่อมานะคะเด็กๆ ปอ อะ ปะ เด็กพูดตามคุณครูโบนะคะ ปอ อะ ปะ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำต่อมานะคะ คำสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ คำนี้นะคะ อ่านว่ายะนั่นเองค่ะ ยอ อะ ยะ เด็กพูดตามคุณครูโบนะคะ ยอ อะ ยะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ทีนี้นะคะคุณครูโบก็มีคำนะคะมาให้เด็กได้ฝึกอ่านเหมือนเดิมเลยค่ะ มีทั้งหมดหกคำนะคะเด็กๆ เด็กๆลองหัดอ่านไปทีละคำเหมือนที่คุณครูโบพาอ่านเมื่อกี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนกันนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูโบก็จะใส่ไว้ให้ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะเด็กๆ ใครที่หัดอ่านคำนี้ได้แล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอการอ่านของเด็กๆมาให้คุณครูโบได้ดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูโบก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ